มาครับวันนี้สิพามายามกบนะครับ ใส่กบไว้ สิบกว่าหลัง โอ้ย นี่เป็น ร่องน้ำสวน บักพร้าวด้วยครับ โอ้ อืม เมโอดตัวนี้ <laughs> โอ้อย่างใหญ่ อืม จัดไปแบบใส่งามๆ โอ้ มาใส่ไว้ มา นี่ก็เป็นหลังที่สองแล้วหลังแหลกลงท้าย มันไม่ติด นี่ก็จะใส่ตามหล่องมะพร้าวด้วยครับ ตัวนี้เป็นยังไง เอา มีตัวหรือเปล่า โอ้มีแต่กระปูอันนี้ บ่ผ่านบ่ผ่าน ไปมองต่อไป ใสใส โอ้หมองนี้ไม่ต้องถือกบค่ะ มามาดูอันนี้ สิถือกบ่ถือก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ ไม่มีประตูอ่ะ โอ้ หมดแต่สิมีกบใหญ่นอน <laughs> เอาไหมเอาไหม อันนี้เป็นยังไงโอ้ นี่ ไม่โอดไม่โอด กบไม่โอด โอ้ ตัวงามอยู่ด้วยนี่ อืม โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้ เดี๋ยว ตัดไปอีกหน้าหนึ่งก็ได้ครับมันอยู่ใกล้ มาครับ หมองนี้ก็ใส่ไว้อยู่สองหลังนะครับ จะคือบ่คือ โอ้น้ำคุ้นๆนี่ต้อง ถ้าว่างูกับกบใหญ่แหละครับ ใส่ใส่ใส่ กบใหญ่บ่ กบใหญ่บ่ โอ้โห แจ็คพอตบอกเลยจะได้กับงูแต่น้ำคุ้นๆยังสิ อืม เรื่องวุ่นๆอีกแล้ว อืม โอ้ยเปลี่ยนจากงูเป็นเอียนบ่ได้บ่เว้ย <laughs> ตลอดครับยามยามใดสนามคุณนี่แม่นคักๆ เอาโป่งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวพาเรียนได้เหรอ เอ้า ฮอดพี่อีก ยังเอาไปอีกเนาะนี่ หมาบ่ <laughs> โอ้ งู <laughs> พาแลนกับบังพวงวันนี้ เออ โหดโพด โอ้มันทิ้งหลักฐานไว้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปอีกหมองนึงนะครับ <laughs> มันอยู่ไกล โอ้บ่หมานบ่หมาน งูมันหลาย มาครับ ยามหมองที่สาม ตัวนี้ก็จะเป็นในหูสระนะครับ สิคือบ่คือโอ้โอ้มันกบ อืม โอ้บ่คือมันบ่เข้าแล้ว เจ๋งเจ๋ง ตัวนี้ก็บ่คือ มันคือบ่เข้า ว้าย มีกบตัวหนึ่งเอ๊ะในนี่นี่มันบ่เข้า ตัวใหญ่ได้นี่ ย่างไปได้บ่วะ โอ้ตัวนั้น งูอีกแล้วนะแม่นบ่ล่ะ เป็นจังซี่ก็มีแต่งู โอ้ งูเขาเอ้ยสมพอยังกบบ่เขา พายกพายก งูมันหลายเลย อย่างหนาก็ปวด เดี๋ยว ตัดไปสะ ซีซีได้ครับ นี่ก็จะเป็นสระใน ในป่าย่าง กบในป่ามันหลายมีตัวใหญ่ ได้มากกับคุ้มนะตัวเดียว มาดูว่าสระนี้จะได้หรือไม่ อู้วางเปล่า วางเปล่าอีกแล้ว เป็นตะตุตะตุตะครับผมมี เซ็งเซ็ง อืม คือบลัดตัวนี้ คือจะเงียบแท้ อือสระตัวนี้ผมมีป่า บ่มีกบโอ้สระนี่ คือจังบ่ค่อย เห็นมันถือ ผูนได้อ ให้มันก็สิมีอีกหลังหนึ่ง แต่ผังมันสั่น บ่ได้เอาของจับกล่องมาได้ครับ แล้วก็หลังนี้โอ้หลังนี้ก็สิงูงูเข่าอีกแล้วนี่ อืม โอ้ย กบมันหายไปไหนหมด เมื่อวาน <laughs> กบใหญ่นอนอยู่นี่ ว้ายบ่ได้เนียม ไปสายจังสีกับกบหลายเลยครับนี่ ยามเสาๆก็สิขึ้นมาง่อย ถึงพังหลายหลาย ผมว่าลงเห็นโดดลงสระอยู่ มาใส่ผัดโบถือ อืม ไปยามหมองสุดท้ายอยู่หมองสุดท้ายผมใส่ในนาได้ครับใส่เอา กบหน่อยเขียดหน่อยสิไปถกป่า อืมโบหมาน มื้อนี้บ่หมาน นี่ก็เป็นหลอเพจเองนะครับ บ่ฮู้ชื่อนำเพิ่นดอก เฮ็ดเองนี่แหละ ตามใจดี อยากได้ใหญ่ส่ำใด ฮู้ส่ำใด นี่ครับ ออกแบบเองเลย มาพบกับหมองสุดท้าย โอ้โห มื้อนี้ก็ยังเป็นสีบ่หมาน <laughs> พี่ๆนาๆคนใดมีเหยื่อเด็ดๆก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับ ทางผมก็สิใส่เป็นปลาเข็งน้อย แล้วก็ปลาเข็งใต้แล้วก็โฟมนะครับ ที่ใส่อยู่ประจำ แล้วก็แล้วแต่ยามนะครับ <laughs> ถือสวงแน่กับเขาร้ายเขาดี โอ้ พยายามบ่ถือก็เงียบเลยครับ เลื่อยอีก เออ นี่ สองตัว นี่ผมก็สิใส่ นี่ ตาม ข้างทาง โป้งไว้ซื่อๆเลยครับ พวกเขียดน้อยกบน้อยนี่มักคักได้นี่โป้งไว้จังซี่นี่ มันก็สิอยู่นี่แหละข้างๆ พอได้เป็นเหยื่อปลาโดอยู่ แต่ก็สิบ่ได้เป็นดอกมันโตใหญ่อะผม โป้งไว้ก่อน คือบ่กินโฟมเลยวะ นี่ก็สิเป็นหลังสุดท้าย คือบ่คือสามตัวโล โอ้สามตัวโลมีมีบ่คอหน่อย มิดซีรี โอ้ย กบหน่อยกับบ่พอได้เป็นเหยื่อปลาคอบัดนี้โตใหญ่ก็โพด อืม สภาพไม้ก็ เป็นตามีบักโอดอยู่เลยนี่ มือแรงก็สิมาหาใส่ไม้ได้มือแรง ยอมบ่ได้ <laughs> สู้สู้อีกวัน <laughs> บ่ได้มื้อนี้ก็ต้องได้มื้อหน้าละ มา ตอนมาเป็นตาหยานะตอนกระบะเป็นตาลีโตนเลย <laughs> เอาเอามาอย่างหลาย อืม เบิ่งดิล่ะมาเป็นตะกา โอ้ ได้กบอยู่สี่ตัวกบหน่อยสอง นี่ที่เด็ดแม่โอด ว่าแต่ใส่กบเหลียง <laughs> เอาเก็บไว้ มื้อแลงก็จะมาใส่ใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ ชมอีกครับ ออกงาน ลามีหยังเดี๋ยวสิถ่ายให้เรื่อยๆนี่ก็พวมหัดเฮ็ดช่อง YouTube ด้วยครับ จะได้ก็ฝาก กดติดตาม ให้แหน่ด้วยครับ นี่แหละขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ